ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงนะครับ ปีที่แล้วช่วงเวลาเดียวกัน ตัวเลขมันก็อยู่ประมาณ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปจนถึง สิบ วันไหนเนี่ยมีเกิน สิบ เคสเนี่ยเราตกใจ เราก็เดือดร้อนมาก พยายามป้องกันตัวเองมากมาย พูดยากมากเลยนะครับ กับเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงไป เอาแค่ตัวเลขอย่างเดียวเรายังงงๆเลยว่ามันอะไรยังไงดีงั้นไอ้เรื่องของการปรับตัวและการพยายามทำความเข้าใจโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปรุนแรงมากเลย ในวันที่โควิด สิบเก้า มันเข้ามา ทุกคนก็เดือดร้อนหมด มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นเราเคยคุยกันมาก่อนนะครับว่าเวลาที่ทำงานอะไรมันต้องมีความ lean lean คือมันต้องเพรียว หรือภาษาสมัยใหม่เรียก agile agile ก็คือเพรียวคือไม่มีไขมันน่ะแต่ความยากของรัฐวิสาหกิจเนี่ยพวกเราคือเขาบอกว่าให้เราเร็วแต่มันเร็วไม่ได้ มันติดนู่นติดนั่นติดนี่ไปหมดแต่ท่านก็เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกอย่างมันเร็วได้เร็วได้มากขึ้นจริงๆแล้วมันมีการยกเว้นหลายๆอย่างยืดหยุ่นขึ้นมากเลยครับในวิกฤตก็ยังมีโอกาสในการบริหารจัดการพอเราเห็นพวกแสงสว่างพวกนี้อะไรที่มันอยู่ในระยะสั้นเช่นคนติดโควิดส่งของได้ส่งของไม่ได้พวกนี้เราจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าไม่เป็นไรท้ายที่สุดแล้วเราเจอแสงสว่างแล้วว่าเราจะไปต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามาดูแลบ้านของเราเลยมันมีโอกาสอยู่ในวิกฤตพอสมควรสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พร่างพรายหมายความว่าสองคนมองเข้าไปในรูเดียวกันน่ะสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเข้าไปเนี่ยไอ้รูเดียวกันอาจจะเห็นเป็นโคลนก็ได้อีกคนหนึ่งมองไปเห็นเป็นดวงดาวอยู่พร่างพรายนั่นหมายความว่าเห็นเป็นโอกาสดังนั้นเนี่ยคนชนะจะมองโอกาสด้วยคือแน่นอนมันต้องคอยปกป้องดูแลป้องกันแต่มันจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆด้วยเมื่อสักประมาณปีที่แล้วตอนนั้นเป็นช่วงจุดเริ่มต้นที่เราจะทำเรื่องของการทำความสะอาดแบบ Deep Clean วันนี้เนี่ยถ้าท่านเข้าไปในเว็บไซต์เราก็จะเห็นว่าของอย่างแรกที่เราปักไว้ข้างหน้าสุดเลยอ่ะก็คือการทำความสะอาดแบบพ่นแอลกอฮอล์ Deep Clean แล้วก็มีการสามารถติดต่อเข้าไปใช้บริการหรืออะไรยังไงได้กลายเป็นว่าเราเป็นความเชี่ยวชาญของเราที่มีอยู่เดิมและตอนนี้ทุกคนก็กำลังอยากได้แน่นอนในช่วงที่ผ่านมาเราใช้สองมือหนึ่งใจเรานะครับมือสะอาดมืออาชีพใจบริการสองมือหนึ่งใจยังควรใช้ต่อไปใช่หรือไม่คำตอบคือยังควรใช้ต่อไปท่านก็เห็นว่ามันใช้ได้นะครับวันนี้มีความตรงกับปัญหาในเรื่องของโควิด สิบเก้า ได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับทุกท่านช่วยกันวางเรื่องสองมือหนึ่งใจไว้ดีมากเรื่องของความสะอาดแน่นอนโควิด สิบเก้า มันมาแต่มากกว่านั้นคือในวันที่ทุกคนรู้สึกว่าบางทีหวาดกลัวเกรงกลัวไม่กล้าทำนู่นไม่กล้าทำนี่บางทีก็จำเป็นต้องใช้มืออาชีพอย่างเรานี่แหละที่เข้าไปดูแลในเมื่อมีความกลัวมันเกินกว่าแค่การให้การบริการปกติดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องใส่ใจเข้าไปดูแลใจของลูกค้าด้วยเพราะฉะนั้นสองมือหนึ่งใจมือสะอาดมืออาชีพและใจบริการคงยังเป็นเรื่องสำคัญที่เป็นวิธีคิดของ KTBGS ที่ไม่มีที่ไหนเหมือนนะครับแล้วก็มีความชัดเจนมาก